กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพอีกแล้วนะ อยู่กับแม่ทัพกับในเกม Free Fire ครับทุกคนโอเคครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับทุกคนเห็นป่ะเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ป่ะนี่ครับผมเทพกล้าล่าปีศาจนะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าแบบชุดนี้ผมจะหมดกี่เพชรนะทุกคนก็ถ้าได้ชุดนี้นี่ก็คือได้หมดเลยนะครับทั้งชุดแล้วก็ได้ท่าทางแปลงร่างนะทุกคนนี่ครับผมแล้วก็เอาโทเค็นเนี่ยไปแลกได้นะโทเค็นแรกนะครับถ้าเป็นชุดนี้ก็90โทเค็นนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมท่าทาง อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคท่าทางนี้ก็45โทเค็นนะแล้วก็บอร์ดครับผม30โทเค็นแล้วก็กล่องดวงใจนะครับเป็นอันเนี้ยทุกคน20โทเค็นนะครับแล้วก็กล่องกินปืนนะครับอย่างละ5โทเค็นนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเหมาตู้หมดเนี่ยหรือเอาจนได้ชุดเนี่ยเราจะหมดกันกี่เพชรนะทุกคนผมมีอยู่ 17,779 เพชรนะทุกคนโอเคครับผมมาเรามาดูกันเลยนะว่าจะหมดเยอะหรือเปล่านะทุกคนไป เดี๋ยวประมาณ5รอบถ้า เกลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะกด run ไปเลยแล้วกันนะครับแบบ run ไวๆเลยอันนี้ก็หมุนทีละหนึ่งครั้งก็15เพชรนะทุกคน10ครั้งก็125เพชรนะทุกคนหมุนทีละ10ครั้งคุ้มกว่าเยอะครับผม โอเคครับผมโทเค็นก็อุ้ยโทเค็นได้เยอะอยู่นะโทเค็นนี่ก็10โทเค็นเลยนะครับไปหมุนต่อครับผม run เลยแล้วกันมันแบบอ่ะอย่าบอกว่าออกเลยอ่ะอะไรออกอ๋อกล่องดวงใจกล่องดวงใจผมออกแล้วนะทุกคนโอเคผมหมุนต่อไปเลยแล้วกัน ไป run ครับผมอุ้ย ได้โทเค็นมาอีก10โทเค็นครับผมใช่ปะ10โทเค็นอ่ะฮะตอนนี้โทเค็นผมมี24โทเค็นแล้วไปหมุนต่อ ผมต้องขาดอีกประมาณ70โทเค็นครับในการที่จะได้ชุดนะหรือไม่ก็ดวงดีอาจจะได้เลยนะ ไปกี่รอบแล้วเอ้ยอะไรโอ้กล่องดวงใจแต่ว่าเรามีแล้วไม่เป็นไรครับผมโทเค็นผมได้เท่าไหร่ละ39โทเค็นนะทุกคนตอนนี้โทเค็นมาอีกแล้วครับทุกคนอะไรมาโอ้บอร์ดครับผมโอเคอย่างน้อยก็ เหลือท่าทางครับผมเหลือท่าทางแล้วก็ชุดนะทุกคน ก็ระยะเวลานะครับก็เหลืออีก10วันเลยนะทุกคนมายาวๆไปครับผมเฮ้ยมาอีกแล้วท่าทางแน่นอนอันนี้ ผมว่าแล้วเป็นไงเดาไม่เคยผิดครับทุกคนโอเคเดาไม่เคยผิดจริงๆอันนี้ผมก็หมดไปแล้ว 1,000 เพชรนะทุกคนหมดไปแล้ว 1,000 เพชรนะครับ มาอย่าบอกนะว่ามาชุดโอ้กล่องดวงใจมาอีกแล้วทุกคนเอ้ยเราก็ตกใจอะไรเนี่ยโทเค็นผมได้54โทเค็นแล้วนะขาดอีกประมาณ36โทเค็นนะครับตอนนี้หมดไป 1,000 เพชรแล้วนะ 1,000 เพชรคือได้ของทุกอย่างแล้วนะเหลือแค่ชุดอย่างเดียวนะครับที่ยังไม่ได้ผมได้กล่องดวงใจใหม่แล้วทุกคนกล่องดวงใจมาอีกแล้วมาไม่พักเลยฮัลโหลขอเป็นโทเค็นก็ได้นะจริงโทเค็นอะ โอเคโอ้โทเค็นได้ทีละ5ทีละ5คุ้มไหมเนี่ยอย่าบอกด้วย กล่องดวงใจมาบ่อยเกินเอาจริงกล่องดวงใจมาแบบมาบ่อยเกินอ่ะโอเคครับผมโทเค็นผมขาดอีกแค่16โทเค็นนะทุกคนไป หมุนต่อ หมุนต่อ อันนี้ก็เกือบเกือบ2,000เพชรเลยปะเนี่ย โทเค็น โอ้ไก่แค่1โทเค็นเท่านั้นนะทุกคน <laughs> ขาดอีกแค่1โทเค็นนะ ไปหมุนต่อครับผมหมุนผมเอาแค่กัดจะเอาได้แค่โทเค็นนะเนี่ยโอเคครับผม1โทเค็นเรียบร้อยครับผมไปแลกกันเลยละกันนะครับนี่ครับผม90โทเค็นแลกเลยครับผม ก็ได้มาแล้วผมเป็นงานชุดเท่ครับผมอันนี้ก็คือแปลงร่างได้ด้วยนะอันนี้คือแบบแปลงร่างได้ด้วยครับผม
โอเคก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เพชรผมมี 17,779 เพชรใช่ไหมตอนนี้ผมเหลือ 16,139 เพชรนะทุกคนก็เท่ากับผมใช้ไป 1,640 เพชรครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับนี่นะได้ทุกอย่างเลยครับผมนี่ทั้งกล่องดวงใจบอร์ดท่าทางแล้วก็ ชุดครับผมบวกท่าแปลงร่างด้วยนะครับนี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแค่ 1,640 เพชรเท่านั้นเองนะทุกคนใครที่ได้น้อยกว่าผมแบบดวงดีกว่าผมนี่อาจจะได้น้อยกว่าผมนะแต่ก็ประมาณนี้นะเพราะว่าผมใช้โทเค็นในการแลกนะครับผมใช้โทเค็นในการแลกนะอันนี้นะ ผมไม่ได้แบบไม่ได้สุ่มได้ชุดนะครับก็จะประมาณนี้แหละถ้าแบบได้โทเค็นนะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนไปกิจกรรมถัดไปแล้วกันนะทุกคน
Weapon Royale นะครับที่เข้ามาใหม่นะนี่ครับผม ยิงอะไรยิงรักสู่การใจเธอปิ้วปิ้วอะไรครับนี่ฮะก็มันน่าจะมาในธีมของวันวาเลนไทน์นะครับนี่เป็นไงชมพูครับผมหวานแหววนะครับก็พาราเฟลครับผมกับพัทมานะตั้งแต่วันที่13กุมภาถึง5มีนาเลยนะครับก็คือแบบ51วันนะทุกคนเกือบเกือบ2เดือนเลยนะครับแบบยาวไปเลยนะทุกคนโอเคผมมีตัวฟรีอยู่54ใบนะเดี๋ยวผมก็เอามาจัดแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็พาราเฟลนะทุกคนพาราเฟลครับผมความเร็ว reload -1นะว่า max บวก2นะทุกคนแล้วก็เจาะเกาะบวก1นะครับแล้วก็พาร์ทมานะทุกคนระยะบวก1นะแม่นยำลด1แล้วก็เจาะเกาะบวก1นะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองหมุนกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับตัวฟรี54ใบเลยนะทุกคนโอเคไปหมุนเลยแล้วกัน ผมว่าไม่น่าจะออกเท่าไหร่อันนี้ผมก็เดี๋ยวกด run ไปเลยแล้วกันนะมันจะได้ไวๆนะทุกคนเอ้ยออกเลยเหรอโอ้โห นึกว่าออกเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ออกไม่เป็นไร ไปหมุนต่อ อุ้ย ไม่ได้อะไรถาวรเลยเฮ้ยออกเลยอ่ะทุกคนอะไรเอ่ยมาแล้วครับผมพาราเฟลนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นดูนะว่าจะแบบมันจะดีหรือเปล่านะแต่ว่า max มันเยอะเยอะนะแบบเยอะเลยนะผมว่า max น่าจะเยอะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะแล้วก็บทจอกอดด้วยนะเพราะ พาราเฟลอันไอที่ผมใช้อยู่มันก็โอเคอยู่นะแต่อันนี้เดี๋ยวลองเอาไปดูแล้วกันนะครับผมก็หมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้ผมมีอยู่กี่ใบไม่รู้อะหมุนไปประมาณ 3-4 รอบอะประมาณนั้นนะทุกคน <laughs> ฮ่าก็ออกง่ายอยู่นะก็ออกง่ายอยู่นะเมื่อกี้ตั๋วไอ้ อะไรอะดวงผมก็มีแค่4เองใช่ไหม ก็หมุนไปแป๊บเดียวก็ออกแล้วนะโอเคเหลือแค่พาราเฟลนะครับโอเคเอ้ยเหลือแค่พาร์ทมานะที่ไม่มีนะไม่เป็นไรครับผม
โอเคแล้วก็ทุกคนอันนี้กิจกรรมขายฟรีที่ปิดท้ายตอนนี้ก็คือยังไม่หมดเวลานะทุกคนก็ตั้งแต่วันที่8กุมภามาแล้วนะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะจนตอนนี้นะครับก็หมดเวลานะก็ประมาณ22กุมภานี่ครับผม22กุมภานะก็แบบลากยาวไปเลยนะทางร้านค้าอันนี้คือเอาโทเค็นมาแลกนะโทเค็นอันนี้ก็ไปเก็บได้ฟรีนะเป็นภารกิจรายวันแบบนี้นะทุกคนแค่เข้ามา login เข้ามาเล่นอะไรเรียบร้อยก็ได้นะครับแล้วก็ภารกิจธรรมดาก็มีนี่ภารกิจท้าทายเล่นKVK ครับผมหรือไปเล่นแบบเล่นลงแรงนะครับลงเล่นครบนาทีก็ได้โทเค็นมาแลกได้นะนี่ตอนนี้ผมขาดอีกแค่4โทเค็นเท่านั้นเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นเก็บแล้วกันนะเพราะว่า ระยะเวลาเนี่ยถึงวันที่22เลยนะทุกคนก็อีกยาวอีกยาวอีกยาวไกลแต่ว่าทันแน่นอนผมน่าจะเก็บทันเอาจริงๆผมลงไปเล่นวันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะแล้วก็อันนี้อีกครับทุกคนกองไฟนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับเล่นให้ Booyah นะนี่เคลื่อนที่ครับผม 7,000 เมตรนะทุกคนแค่ลงไปวิ่งเล่นก็รับกองไฟไปเลยนะแล้วก็ Craftland มี Craftland ให้เล่นด้วยนะทุกคน เล่นแผนที่ซ่อนหาอ๋อมันเป็นกิจกรรมซ่อนหานะทุกคนนี่ ทางซ่อนหา Craftland โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนอย่าลืมไปนี่ก็ติดตาม Craftland ด้วยนะได้กิจกรรมคืออันนี้คือแบบสายฟรีครับผมสายฟรีห้ามพลาดนะชุดนี้น่ารักด้วยทุกคนดูทุกคนว่าน่ารักไหมล่ะทุกคนว่าน่ารักผมก็ว่าน่ารักอ่ะคือของต้องแบบต้องอย่าลืมนะไปแลกครับผมอย่าลืมมาแลกครับผม22กุมภาพันธ์วันท้ายนะครับทุกคนอ่ะโอเคผมก็จะประมาณนี้นะทั้งกิจกรรมขายฟรีแล้วก็กิจกรรมนี้นะทุกคนเอ้ยลืม top up นะทุกคนนี่เติมครบรับกระทะใบตองครับทุกคนเกือบลืมกระทะ เกือบลืมกระทะกระทะนี้ก็เพิ่งเข้ามานะทุกคนอันนี้คือเพิ่งเข้ามานะเป็น top up นะครับเติมครบ299เพชรนะทุกคนก็มีเอฟเฟกต์อยู่นะทุกคนเป็นแบบใบตอง เป็นลายแบบลายใบตองนะทุกคนเห็นปะ ลายใบตองครับผมถ้าถือก็จะประมาณที่แบบนี้เลยนะนี่เป็นไงกระทะใบตอง ก็ใบตองแข็งเหลือเกินนะอันนี้นะโอเคเติมก็จะประมาณ100ประมาณ130กว่าบาทนะทุกคนก็จะได้ไป300เพชรใช่ไหมก็เพชรก็ครบเอาเพชรไปทำกิจกรรมก็ได้นะ ประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมนะครับเข้ามาจัดกิจกรรมหรือกิจกรรมสายฟรีเนี่ยก็เข้าไปเล่นรับโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกนะครับมาประมาณนี้โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน